กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมนายไบริศ ศรีสดศรีเลขที่ห้าครับ จะมาเล่าเรื่องไข่สี่เหลี่ยมครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องตลกขำขันเฉยๆครับ ก็คือที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ มีคุณยายคนหนึ่งมาฝากเงิน ซึ่งมีจำนวนเยอะมากครับอยู่สองล้านครับ แล้วมาฝากบ่อยมากครับทำให้ ทำให้ผู้จัดการธนาคารเนี่ยเรียกตัวคุณยายขึ้นไปคุยด้วยครับ ซึ่ง ผู้จัดการธนาคารเนี่ย
ก็คุณฝากไข่สี่เหลี่ยม
ก็ก็ถาม ถามคุณยายว่าคุณยายครับ คุณยายทำงานอะไรเหรอ คุณยายก็ตอบว่าไม่มีงานอะไรทำหรอก ผู้จัดการธนาคารเลยถามว่าแล้วเงินที่คุณยายฝาก ลูกหรือหลานของคุณยายทำงานอะไรถึงได้เงินมาจำนวนมาก แล้วมาฝากได้บ่อยขนาดนี้ครับ คุณยายก็ตอบว่า แยกย้าย ลูกหรือหลานเนี่ยแยกย้ายไปอยู่ตามครอบครัวของตัวเองแล้วครับ คุณยายอยู่ตัวคนเดียวครับ
คุณยายบุญธรรม
ผู้จัดการธนาคารก็เลย อยากจะรู้ว่าคุณยายหาเงินมาได้ทำไมเยอะมากครับ ผู้จัดการผู้จัดการธนาคารเลยถามว่า ผมอยากรู้วิธีหาเงินของคุณยายยังไงครับ คุณยายก็เลยขอพนันกับผู้จัดการธนาคารครับว่า ผู้จัดการธนาคารกล้าพนันกับยายไหมล่ะว่าพรุ่งนี้ จะมีคนมาเปิดกางเกงโชว์ผู้จัดการธนาคารให้ดูไข่ของตัวเองครับ
เออ
ครับ แล้วผู้จัดการธนาคารก็ คิดว่าคงไม่มีใครบ้าบิ่นขนาดนั้นนะครับ คุณยายก็ไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีญาติสนิทที่จะพอ ที่จะพอ วานให้มาเปิดไข่ให้ผู้จัดการดูครับ ผู้จัดการก็เลยตอบตกลงครับ พอพออีกวันหนึ่งมานะครับ คุณยายก็พาผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามานะครับ ในห้องผู้จัดการ แล้วก็บอก แล้วก็บอกผู้ชายคนนั้นว่า คนนี้แหละ เป็นพยานของของฉัน แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยเปิดไข่ให้ให้ผู้จัดการดูครับ แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยไม่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมเลย แล้วผู้จัดการธนาคารก็อึ้งครับ แล้วก็ต้องยอมเสียเงินครับ โดยโดยที่ ตอนที่พนันกันไว้ครับ ก็พนันกันไว้ห้าล้านครับ ผู้จัดการธนาคารต้องเสียเงินให้คุณยายครับ แล้วคุณยายก็ไปแบ่งกับผู้ชายอีกคนครับสามล้าน เพราะว่าคุณยายไปพนันกับผู้ชายคนนี้ว่า พรุ่งนี้เนี่ย คุณเนี่ยจะเป็นจะเป็นไข่สี่เหลี่ยมครับ ถ้าคุณถ้าถ้าคุณไม่เป็นยายจะให้เงินคุณสามล้านครับ ครับขอบคุณครับ
ขายในที่หมายถึงอะไรครับ
เดี๋ยวให้
ครับ
นี่นี่เจอดิเผาอะไรอะไรอะไรลองไปหาบ้างปะ
ใครจะกล้าพนันกับมึง
สวัสดีครับ ผมนายวัชรีเวงยานะครับเลขที่สิบหกครับ
ยายโหด
วันนี้จะออกมาเล่าเกี่ยวกับ ประวัติของบุคคลคนนี้นะครับ
ใครวะ
บุคคลในภาพนะครับ คือโนวัคโยโควิชนักเทนนิสอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ใช่ อิงดิไม่ใช่นาดาวดิ
โนวัคโยโควิช เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
เนี่ยเยี่ยมเลยช่วยก็คือดู
คริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ไม่ใช่นาดาวดิ
นะครับ
น่าจะถ่าย
ที่เมืองเบลเกรดประเทศเซอร์เบียนะครับ โยโยโควิชได้รู้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องเทนนิสครั้งแรกเมื่อตอนที่เขาอายุสี่ขวบนะครับ แต่ด้วยการที่ครอบครัวของเขามีฐานะยากจนนะครับเขาจึงไม่ได้รับการสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ
เรื่อง ไม่เล่า
โยโควิช ได้รู้จักกับเทนนิสจริงๆจังๆเมื่อเขาอายุ สิบสาม ปีนะครับ โดย เขาได้เข้าร่วมกับชมรมเทนนิสของโรงเรียนนะครับ และครูที่ปรึกษาได้เห็นถึงความสามารถของเขานะครับ จนผลักดันให้เขาได้ก้าวขึ้นเป็น นักเทนนิสมืออาชีพของโลกนะครับ ปัจจุบัน โยโควิช ได้แชมป์แกรนด์สแลมรายการใหญ่ๆทั่วโลกมากกว่า ยี่สิบ รายการนะครับ และเมื่อปีที่แล้ว เขาได้สร้างประสบการณ์สำคัญในชีวิตนะครับ โดยการเอาชนะราฟาเอล นาดาลนักเทนนิสมือ มือหนึ่ง ของหน้าเขานะครับ เจ็ดเจ็ดครั้งติดต่อกันนะครับ จนเขาได้แย่งชิงตำแหน่งของนาดาลมาเป็นนักเทนนิสอันดับหนึ่งของโลก คนปัจจุบันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอ บอกเพื่อนๆว่า ถ้าเราได้รับโอกาสในการแสดง ความสามารถ ของเรานะครับ
ดิฟ
จงอย่าเก็บมันไว้เพราะว่า
เล่นดนตรีเจอเกี่ยวไว้
ความสามารถนั้นอาจจะพาคุณไปประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้นะครับ
ดนตรีอ่ะดนตรีอ่ะ
อ้าว ยอดยอดเยี่ยมเยี่ยม ใครต่อครับ